อัดคลิปบางนึงก็ลืมกด
ครับสวัสดีครับพี่น้องผม มาแล้วมาแล้วรายการมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนจากการมาเที่ยวนะครับ เป็นการพามากินข้าวเช้าครับ ตื่นแต่เช้าลุกแต่ดึกนะครับหนึ่งข้าวตำแจ่วมื้อนี้เมนูมีหยังนะครับมื้อนี้กินกับ อ่า คู คูซี่เอ่อคูซี่นะครับ
หือ สี่เลยบ่ครับผม
คู่ชี้นะครับ นี่
ครับ
นะครับกับมาเซอร์ธราดลแซ่บจังไหนแซ่บบ่แซ่บ ไปดูกันครับ
อยู่เด้
เออยังคอยเศร้าเลย
เอาและบ่
เอาเลยเอาเลย เอ้ยนี่นี่นะครับ ผู้หญิงที่หน้าตาดีที่สุดกำลังจะฉีกปลาร้า บอกเป็นคำภาษาสุภาพพี่น้อง นี่คือวิถีชีวิตการกินข้าวยามมื้อเช้าของบ้านนอกเฮาครับ ฉีกปลาแดกตอนบักใหญ่
กดหรือยังครับ
ตอนบักใหญ่
อัดคลิปอยู่แล้วลืมกด
ยัง
อืม แซ่บครับพี่น้องผมแซ่บแซ่บมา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 กินนำกันครับ อ่า เป็นจั่งใดน้อบรรยากาศครับ
ครับสวัสดีครับผม
ท่านหน่อย ครับ สวัสดีครับ
ครับ เช้านี้ก็เพิ่นได้แจ่วปลาแดกมาครับจากบ้าน
อืม
ก็เลยมากินนำเพิ่นย้านเพิ่นเหงานะครับ ส่วนไก่นี่ก็เป็นไก่มาจากภูเขาไฟครับ พอดีว่า
บุยบุย
ไก่เป็นโรคครับเพิ่นเลยเอามานึ่งกิน เอามาทอด
<laughs> สั่นบ่
แซ่บครับกับลมหนาวๆครับรอบนี้
อื มสังเกตข้าวเหนียวครับพี่น้อง สังเกตข้าวเหนียว
เป็นจั่งใดครับ ครับผม
นะครับข้าวเพิ่นซื้อมานี่ขาวขาวแต่ว่าผมข้าวที่ผมนึ่งมานี่ มันเป็นจั่งใดมันคือแดงแท้ ไปซื้อเมื่อวานนี่เพิ่นบอกว่าข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวใหม่
อืมครับก็
ข้าวเหนียวใหม่กิโลละยี่สิบสามบาทหนึ่งไปหนึ่งมาบัดนี้แดงจึ่งครึ่งอยู่ครับพี่น้องผม โอ้ย
ถือเข้าตัวจ้อย
จักไผตั๋วไผลาวต้มลาวนี่แหละอันนี้คือลาบปลาแดกครับได้ฉีกปลาแดกอ่ะมากินนำกันครับพี่น้องผม
ตายแล้วเนาะเนี่ย
มากินนำกัน กินนำกันครับพี่น้องผม
อ๋อกินแล้วไปเฮ็ดเวียกทีนี้
แซ่บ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  นะครับแซ่บแซ่บ คลิปนี้เป็นคลิปของการกินข้าวเช้าเอ้ยปลาแดก เอาชิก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 
โอ้บ่กล้าฉีกหรอกครับ ยกให้เบิ่งซื่อๆ
อ่าโอเคครับไหนเบิ้งกินจักคำก่อนครับซิมจักคำก่อนแซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่
นี่เข้าไป
อืม อืม อืม
นัวบ่ครับ
นัวนัวนัว
โอ้ย จับข้าวเหนียวเท่าใดก็ติดมือตลอด
นัว
เป็นหน้า
นี่คือวิถีชีวิตบ้านเฮาครับ ปลาแดกบ่มันบ่แตกจ้ำบ่แตกนี่ถือว่าบ่ผ่าน
แม่นบ่
อืม บ่ผ่าน
คือสิจิ้มแตก แต่จะได้คือแตกเร็วแท้
คุยแล้ว ถือว่าเราผู้ใหญ่เนาะ เราปากผู้ใหญ่ นี่คือปลาแดก ปลาแดกปลาขาวอืมเบิ่งเอาจักคำอีกก่อนครับมาพี่น้องผมมากินข้าวเช้านำกันครับ
กินแล้วจะเฮ็ดเวียก
กินข้าวเช้านำกันครับ กับ ไก่ย่างหาดใหญ่ อื ฝูงบินต่ำ
สุดยอดเลย
บ่าวเฒ่าเพิ่นบอกว่า ฝูงบินต่ำเพิ่นว่าใส่คำเพิ่นมา ก็คือแมลงวันนั่นเอง
สุดยอดคำขอเพิ่นเนาะบ่าวเฒ่าก็ได้
อืมบ่าวเฒ่า ขออนุญาตเอาคำเพิ่นมาเว้าเด้อพี่น้อง
เอากินแล้วจะไปเฮ็ดเวียกต่อครับที่นี่
ครับผม แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับ
เช้านี้เมนูเด็ด ลาบปลาร้า ลาบปลาร้า อีสานเฮาตำแจ่ว
เป็นการที่เหนื่อยที่สุดนะครับ
เพราะอะไรนะ
มันล้ามันล้ามันไม่มีแรง
ปลาร้า <laughs> ปลาร้าโอ้ จังซี่จังซี่ก็ได้เนาะ
ได้ได้
จังซี่ก็ได้เออได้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 
เล่นไป
เรียนไปครับ
พี่น้องบ่ทันตื่นดอกเล่นไปโลด
เว้ากันไปแน่ แย่กันไปนำแย่นี่คือแย่ปลาแดกเด้อพี่น้อง แย่ปลาแดกเอาอีกก่อนเอาอีกก่อนจักคำ
เดี๋ยวหาโมงสองเขาสิมาเฮ็ด
ครับ
น้ำตกสกเล็กนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อ
ครับ น้ำตกซกเล็กมื้อนี้มื้อนี้ซกเล็กนะครับ อืม
โอ้ย
ไก่เขากรอบดีเนาะ
ข้าวเหนียวก็ติดมือเนาะ
ไก่ ไก่เขาคือกรอบพวกเขาทอดมันมันคือบ่กรอบเนอะ
เขาถอดแต่ตีสามครับไก่ตัวนี้
อืม
ผมไปถาเอาตอนตีห้าจะได้กิน
โอ้บ่ธรรมดาเนาะ
แม่นครับ
กว่าเราสิได้กินบ่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ สามพฤศจิกายนครับ เป็นวันสุดท้ายของการมาปฏิบัติของมาทำงานของมหายศแหละครับพี่น้องผม เป็นมื้อสุดท้าย นะครับของการมาทำงานพักเพิ่นให้พักอยู่หนึ่งสัปดาห์ นะครับอ่ะ กินข้าวกินปลา นำกันแซ่บ ครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องผมนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง ให้มันดังๆนี่เด้อกระดิ่งปิ้งๆน่ะให้มันดังๆแน่
กระดิ่ง
กด Subscribe ใบมะกรูด
กระดิ่งจักรยานได้อยู่ครับ
จากจากจักรยานบ่เอาไว้ก่อนครับพี่น้องผมอ่ะ
บ่ได้บ่
ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้อยครับสวัสดีครับสวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับผม พักผ่อนกินก่อน